อีกอันนึงอันไหนคะ
อันนี้
อันนี้นะไปแช่ตู้เย็นเลย ลองดูดิเละหมดเลยอ่ะ
เอ้ย
เพราะว่านี่แต่ทานชอบอันไหนที่สุดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
นักชิมของเรา โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องธันธันจะมาแกะขนมนี่สองอันเลยนะธันธันได้ขนมมาจากไนกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไนกี้ให้มานะคะธันธันก็เลยอยากแกะ
ดูสิ อู้
อ่าโอเคมามาลองแกะกันเลย
นี่อู้
อ๋อมีแบบนะมีแบบ
ไม่มีอีกมีอีกมีอีกต่อ
<laughs> นี่มีที่โรย
อู้
โอ้โห ทันกำลังศึกษาคู่มือใหญ่เลย บอกว่ายังไงนะ ให้ตัดนะ
อืม
ให้ตัดมุม ตัดซอง แล้วก็เทน้ำลงไปสามถ้วย
แล้วก็คน
คนให้เข้ากัน แล้วก็เทลงไปในพิมพ์
แล้วก็เอามาเทบอก
ใช่ไหมคะ
แล้วก็เอามาผสมกันเอาไปแช่ตู้เย็น
แล้วจากนั้นเอาไปทำอะไรนะ แล้วก็โรยเม็ดลงไป แล้วก็กินได้เลย
โรยเม็ด
ชงน้ำใส่ไปในสามถ้วยนะ อันนี้ถ้วยที่หนึ่ง
กินเหมือนเยลลี่เลย
ถ้วยที่สองถ้วยที่สามอ่ะธนาคารเราช้อนคน
อืม ร้อนไหมใช่ไหม
อ่ะคนเลยครับ คนเลย คนให้เข้ากันนะคะ น้องละลายแล้ว พอใส่น้ำแล้วจากนั้นทำอะไรคะ
ใส่บล็อกครับ
อ่ะเทเลยทานทันเทใส่ใส่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน
เท
เอาสองตัวก็ได้อ่ะเท
ก็เอาสีไหนก็ได้นะทุกคน
อ่า ใส่สีไหนก็ได
สีนี้ก็ได้ สีอื่นก็ได้นะ
้ อันนี้เอาสีฟ้าใส่สองอันก่อน เดี๋ยวมันจะมีสีแดงกับสีเหลืองเนาะ อ่าเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
อ่า วางไว้ อืม เราแล้วก็ผสมสีแดงกับสีเหลืองใส่น้ำสามถ้วยเหมือนเดิม อ่าตัดสีแดงเลย อ่ะทานถือไว้ทานถือไว้
ถือไว้ถือไว้
อ่ะหนึ่งแล้วนะ สองนะคะ แล้วก็ถ้วยที่
ผัดโตต่อไป
โอ้ยโอ้ยหก <laughs> ที่สามโอเค
ไม่
แล้วจากนั้นทำไงคะ
มัน คน
คนนะคะ อ่าทานทานคนเลย
เยี่ยม
ดีๆครับคนเลยครับ
เป็นวุ้น
เทลงไป อีกอันนึงอันไหนคะ
อันนี้
อันนี้นะ อ่า โอเค
อื มมากินสีเหลือง
เหลือง แม่ก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะ เทลงไป
อันนี้เป็นฉลาม อันนี้เป็นปู อันนี้เป็นปลาโม่อันนี้เป็นปลาหมึก อันนี้อันเป็นม้าน้ำ
เอาสีแดงผสมสีน้ำเงินนะ แดงผสมน้ำเงินเป็นอะไรคะ แดงผสมน้ำเงินเป็นม่วงเนี่ยเขาบอกมันจะกลายเป็นสีม่วงจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะทุกคน โอ้
ว้า
อมม่วงนิดนิด
กินแล้ว
ปนม่วงนิดนิดปนม่วงนิดนิดนี่นี่
อันนี้เป็นรูปฉลามแม
น้องๆ
่
<laughs> พอได้ลงไปแบบว่าเอาใส่ลงไปในแบบแล้วนะ เราก็จะไปทำอะไรต่อครับทันทัน
แช่เย็นครับแม่
เอาไปเลยไปแช่ตู้เย็นเลย รอเวลาเอาไปเลยโอ้โหทันเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว เราก็จะมาแกะกล่องต่อไปกันเลย เพราะว่าอันเมื่อกี้เราเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วนะ อ่า
แล้วก็ทำรอ
โอเค เราทำอันนี้อีกอันหนึ่งนะ เรามาแกะกันเลย
มันต้องปั้นนะแม่
จริงเหรอ
ปั้นปั้นนิ้วมันน่ะ
โอ
ให้เป็นรู้ปซูชิ
นี่ โอ้โห
ซูชิต่างๆสีดำเป็นสาหร่ายมั้ง
เยอะแยะเลยอ่ะ อืม
อุ้ยน่ากินเนาะ
โอ้ จะมีสีเหลือง สีขาวนะคะ
นี่สีเหลือง
อ่า แล้วก็สีดำ เราก็แกะซองเลยนะคะ
เกะไปแล้วหนึ่งอัน
แกะซองเลย
อันเลย
จะเป็นแป้งคล้ายๆ มีน้ำมันเลยนะ
แป้งโด
คล้ายๆแป้งโดเลยนะ
แป้งโด
อ่า เราก็แกะออกมา นี่นะคะน้องๆ ก็จะได้มีสีขาว สีดำนะคะ
สีเหลืองสีแดง
ที่เขาให้มา อ่า อ่า สีชมพู อ่า ชมพูออกแดงๆนิดนึง แล้วก็เราก็เอาสีขาวใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆแบบพิมพ์ของข้าวปั้นนะ
ข้าว
อ่า เราแกะยากนิดนึงนะ มันจะเหนียวเหนียว
ต้องมันต้องแบบกด
ดูดิเละหมดเลยอะ <laughs> เพราะว่า
เฮ้ ย
เพราะว่าไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยมันแบบว่ามันนิ่มอะ มันนิ่มมากอะน้องๆ เอาใหม่ เอาใหม่ แม่ใส่ โอ้ ได้แล้ว ทันจะเอากี่คำ
หมดเลย
หมดเลยนะ โอเค
เต็มสี
น้องๆ เริ่มได้บ้างแล้วนะ นี่ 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 อันนี้หน้าปลา นี่หน้าไข่หวาน อันนี้หน้ากุ้งนะ
กุ้
เดี๋ยวเพื่อนๆดูใกล้ๆ
ง
อ่า นี่ประมาณนี้
อันนี้สีดำ
ยัง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราปั้นต่อนะ ปั้นต่อปั้นต่อ
กลิ่นหอมมากเลยทุกคน
<laughs> อู้ น้องๆ เสร็จแล้ว สองอย่างเลยนะ อันแรกดูซูชิก่อนที่แม่ปั้น โอ
อืมปั้ดนาน
อันนั้น อันนั้นเป็นกุ้งใช่ไหมคะ
กุ้งใช่ครับ
กุ้งแล้วก็มีไข่หวาน
อันนี้ทำงานนะครับ
แล้วก็หน้าไข่กุ้ง นี่ แต่ทานชอบอันไหนที่สุดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
<laughs> ทานชอบหมดเลยทานบอก
อันนี้อันนี้ทำนานนะครับแม่
โอ้ เราใช้เวลาปั้นนานพอสมควรนะ
ใช่แต่อันนี้ก็เร็วนะ
เออ อันนี้เยลลี่ โอ้
เยลลี่
หลังจากที่เอาไปใส่ตู้เย็นก็เซตตัวแล้วนะ ดูดิหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เจ็บตัวเจียว
เดี๋ยวต้องแกะออกมาเนาะ
อันนี้ก่อนเลย
อ่ะลองเลยไหม
ลองเลย
อ่า ทานลองกินเลยเป็นยังไงบ้างไข่หวานไข่หวาน
เอานี้ก่อนละกัน
หยิบเลยลูกหยิบเลย โอ้โห กินเนี่ย ดูดิ ดูดิจะเป็นยังไง
แค่บีก็เอาแล้ว
<laughs> เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ โอ้โห ทานบอกอร่อยมาก นี่น้องๆกล่องแบบนี้
มันหวาน
หวานๆเหรอ อืม อุ้ยเปรี้ยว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 ตาม <laughs> ไปลองดูนะนะลองอันนี้ดินี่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 ลองอันนี้นี่หน้ารวมหน้ารวมมิตร มีสีดำด้วย เดี๋ยวลองกินสิ อืม
มันจะเป็นยังไงเนี่ย
มันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้สีดำติด
โอ้โห
<laughs> ไปแล้วครับ งำนักชิมของเรา โอ้โห โอ้ อันนี้มีทุกสีรวมเลย ขาว ดำ เหลือง ส้ม ชมพู โอ้โห นี่ซูชิซูชิทำมือโอ้โหอร่อยอร่อย ลองเยลลี่มั่งอันนี้อันนี้เรามาลองแกะออกจากออกจากบล็อกมั่งนะ นี่น้องๆแม่แกะออกมาจากพิมพ์แล้วหนึ่งตัว
ฉลามด้วย
เอ้ยฉลามเด้งออกมาเลย
ตกใจเลยอ่ะเนี่ยฉลามจริง
ดูตัวต่อไปดูตัวต่อไป อืดโอ้ยออกมาแล้วโอ้ยมีสองสีอันนี้มีสองสี
เนี่ยอันนี้
นี่น้องๆเราแกะออกมาจากแม่พิมพ์แล
มาโรยกัน้เลย
วเยลลี่อาทันจะโรยเหรอโรยเลยโรยเลยโรยเลย
โรย
อ่าโรยเม็ดใส่เลยเม็ดใหญ่ๆก็มีนะเม็ดสีชมพูอันใหญ่อันทันเอาตัดใส่เลยเนี่ยอันทันเอากรรไกรตัดใส่เลย อ๋ออันทันโรยสีฟ้าสีเหลืองก็มีสีส้ม
ตีที่ปากเลย
ติดปากปลาหมึกเลยดูดิอันทันโรย นะมากินกันเอาเลยเอาเลยอันทันอยากกินอันไหนเอาเลยโอ้โหปลานีโม่ปลานีโม่เอาเลย
อันไหนก่อนเนี่ย น่ารักก็อันนี้อยาก
ปลานีโม่น่ารักใส่ปากเลย งาม หืมเป็นไงบ้าง
เหนียว
เหนียวเหนียวโอ้โหอร่อยไหม โอ้อันนี้มีสองชั้นนะน้องๆนี่แม่ใส่สีเหลืองกับสีฟ้าด้วยมีสองชั้นโอ้ทันทันลองกินเม็ด <laughs> อ่ะเราอันนี้ที่สีฟ้าๆนี่ดิเนี่ยนี่ที่เม็ดเยอะๆเนี่ยนะเออเอาเลยเอาเลยนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ ปลาหมึก
อะไรออกโตปัสเด้อฮะนะ <laughs> งาม เป็นไง เยี่ยม <laughs> โอ้โหน้องๆนี่ได้มาสองกล่องนะอันนี้เป็นซูชินะคะส่วนอันนี้ก็เป็นนี่เยลลี่นะคะเป็นกัมมี่นะคะ
ลองกินอันนี้มั่ง
อ่าผสมน้ำ
ลองกินอันนี้มั่ง กินหน่อย
<laughs> โอ้โห เอาเลย ใส่ปากงาม
เข้ากันแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหมกดตรงไลค์นะ ว้าว สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกด
ติด
ติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องธันธันได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้กินต่อกินต่อ <laughs> อร่อยอร่อย
อร่อย มีหอมด้วย
โอ้หอมด้วย อร่อยจริงเลย เป็นไงเป็นไง <laughs> ฟินเลยฟินเลยซาลังเฮโยเลยโอ้โห อร่อยอร่อยโอ้โหจะหมดแล้วค่ะทุกคนสี่คำค่ะโอ้อันนี้ทันทันอีทแหลกค่ะ
มีเม็ดด้วย
<laughs> อ๋อมีเม็ดด้วยโอ้โห ของโปรดเลยใช่ไหม หน้าตาดูหน้าตา <laughs> โอ้โหฟิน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  <laughs> อีกสามคำเอาโอ้โห
อิ่มละ
กินกินแผ่นกินแข่งกับพี่พีทอีทแหลกเลยตอนเนี้ย <laughs> สองกล่องเต็มเต็มเลยโอ้โห
พี่พีอีกอย่างแพงไง
โอ้โหพี่พีทได้ยินนะโดนตืบแน่ <laughs>